เสียงแตกสองฝั่งเปิดราคาขายทีมแมนยูที่ไม่ตรงกันจนตระกูลเกลเซอร์แตกคอกันเองตามรายงานล่าสุดหลังมี 5 กลุ่มทุนรอซื้อ เดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดการแตกคอกันเองเนื่องจากมีความคิดเห็นไม่ตรงกันในการตั้งราคาขายทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากมีกลุ่มทุนถึง 5 รายที่พร้อมยื่นข้อเสนอเข้ามาแบบจริงจัง ก่อนหน้านี้ตระกูลเกลเซอร์ได้แต่งตั้งเรนกรุ๊ปที่ปรึกษาด้านการเงินชั้นนำของสหรัฐอเมริกาในการหากลุ่มทุนที่มีศักยภาพพร้อมซื้อสโมสรแมนยูในราคา 6,000 ถึง 7,000 ล้านปอนด์ซึ่งเรนกรุ๊ปเคยดูแลเรื่องการขายทีมเชลซีเมื่อปีที่แล้วก่อนได้ท็อดบุรีเข้ามาเทคโอเวอร์ที่ตัวเลข 4,250 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุว่าหนึ่งในพี่น้องของตระกูลเกลเซอร์ได้แย้งว่าควรพิจารณาข้อเสนอที่ต่ำกว่า 5,000 ล้านปอนด์ 25,000 ล้านบาท ขณะที่สมาชิกส่วนใหญ่ในครอบครัวยังคงดึงดันและมองว่าการมีผู้สนใจที่จะยื่นซื้อทีมหลายรายคือโอกาสที่โก่งราคาให้สูงขึ้นไปอีกซึ่งตอนนี้คาดว่าตระกูลเกลเซอร์ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะขายทีมแมนยูแบบเบ็ดเสร็จหรือยังถือหุ้นส่วนใหญ่ของสโมสรเอาไว้ทั้งนี้กลุ่มทุน 5 รายที่มีข่าวว่าสนใจยื่นข้อเสนอซื้อทีมแมนยูแบบจริงจัง ประกอบด้วยกลุ่มทุนจากกาตาร์เซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักรเจ้าของและประธานเจ้าหน้าที่บริหารอิเนออนบริษัทเคมีภัณฑ์ข้ามชาติยักษ์ใหญ่ที่เป็นแฟนบอลแมนยูกลุ่มทุนจากสหรัฐอเมริกาและอีก2กลุ่มจากซาอุดีอาระเบียที่เป็นคนละกลุ่มกับ PIF เจ้าของสโมสรนิวคาสเซิล